Drama Battalion.
Sometimes, yeah, sometimes it gets hard trying to reach my goals. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes, just sometimes I have to put my life on hold. Sometimes, yeah, sometimes I can't dream because I'm still woke. Wow, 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 wow. I'm still woke. Wow, wow.
สวัสดีครับ อยู่กับพีแซดพันฮะ วันนี้ก็แวะมาที่งาม ยี่สิบเอ็ด Car Wash ก็มาล้างรถที่นี่นะฮะ เจ้าของก็เป็นกันเองดูแลรถให้เงาๆด้วยนะฮะ วันนี้ก็แวะมาล้างรถเมื่อวานอยู่ซูโม่วันนี้มางาม ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะฮะ วันนี้มาเจอน้องเต้
สวัสดีครับ อยู่หลังกล้องนะครับผม
นะฮะ วันนี้น้องเต้ก็อยากจะให้มา
แนะนำดีกว่าเนาะประมาณแนะนำรีวิวรถ
รีวิวรถ มาแนะนำว่ารถคันนี้ออกมาเมื่อไหร่ทำอะไรมาบ้างก็มาไล่ดูเลย มาฟังประวัติก่อนดีกว่า คันนี้พี่ก็ออกรถมาตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมปีห้าเจ็ด ก็เป็นรถสามปีแล้ว เพิ่งครบสามปีไปเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาครับ ครบสามปีพอดีเลย รุ่นแรก ปีแรกเนี่ยออกมาก็จะเป็นสีเทาเขียว ผมก็จะไปเปลี่ยนชุดสีเขียวเนี่ยไปเป็นสีดำเปลี่ยนสีไปก่อนนะฮะ ปีที่สองก็ไปเปลี่ยนเป็นสีแดงใครๆก็น่าจะเห็นละ ปีที่สามก็เนี่ยเป็นสีดำทั้งคัน ก็เปลี่ยนสีปีละสีนะ แล้วแต่เปลี่ยนอารมณ์ไป ถามว่าแต่งอะไรไปบ้างก็หลายอย่างครับ จนมาถึงเนี่ยก็โหหมดไปหลายบาทแล้วแหละ อย่าไปพูดถึงเรื่องราคาเลย ก็มาดูในส่วนของของแต่งที่ใส่อยู่ในรถณตอนนี้ดีกว่า เอาไล่ตั้งแต่ล้อหน้าไปเลยแล้วกันเนาะ
อ่าข้างล่างนะครับตั้งแต่ล้อมาเลย
ล้อหน้าก็เป็น Marchesini เอ็ม เจ็ด อาร์ เอส นะครับ จะเป็นตัว อ่า ลูฟอสไม่ใช่แมกนีเซียมนะครับผม จะเป็นลูฟอส แล้วก็จะมีแกน แกนกันล้มโช้คนะครับ ของอ่า Evotech Performance จานดิส Brembo T-Drive นะฮะ โช้คจะเป็นของ แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับ เป็น เอฟ จี อาร์ ที สองศูนย์หนึ่ง นะครับ เบรกก็เป็น Brembo จี พี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ นิกเกิล มีวาล์วปลดนะฮะ มีวาล์วปลดสามทาง พวกนี้นะฮะ เดินสาย ไล่มาแล้วก็จะเป็นมีกาดหม้อน้ำของ Evotech Performance เหมือนกัน คอท่อ Full Titanium นะครับ นี่
อ๋อ
ก็จะมีไฟเลี้ยวแบบแปะง่ายๆครับ สี่ห้าร้อยเนี่ยแหละ แต่มันดูมันมันดูไม่เกะกะ ผมชอบนะฮะ แล้วก็มาตัว item ที่แบบ item หายากเขาเรียกเป็น rare item แล้วกัน มีแต่คนตามหาชิลตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้เขาเลิกผลิตไปแล้วเป็นของผู้อีกนะฮะ ชื่อรุ่นอ่า
อืม
Rafael Universal นะครับเขาเลิกผลิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครยังหาได้ก็ก็เก่งนะฮะ แล้วก็มาดูของบนแฮนด์ บนแฮนด์ก็จะมี ก้านคลัตช์ของ Gale Speed จากที่เคยลองมาก้านคลัตช์ของเกล Gale Speed เป็นก้านคลัตช์ที่นิ่มที่สุดละ ไม่แข็งนะฮะ นิ่มที่สุดละ แล้วก็มีตัวรีโมทปรับระยะของ ที ดับเบิลยู เอ็ม เอาไว้ปรับระยะก้านเบรกฝั่งนี้
อืมปรับระยะกันเบรก
เดี๋ยวเนี่ยลองปรับให้ดู เวลาที่เราขี่เราจะได้ไม่ต้องเอื้อมมือมาปรับเวลาที่เบรกมันแข็งหรือเวลาที่เบรกมันนิ่มเกินอย่างเงี้ยเราก็สามารถปรับได้เลย เป็นรีโมทปรับระยะนะฮะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะหมุน เวลาเวลาเราใช้มือซ้ายหมุนปรับนะฮะ ต้องการแข็งนิ่ม
อื
สามารถที่จะ
ม
control เบรกหรือว่าเลียเบรกในโค้งได้ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็น Brembo Rossi หมุดทอง นะฮะ
อืมครับ
แล้วก็เป็น ตัว oil tank ปั๊มบนของ เอ อี เอ็ม นะฮะ เป็นไทเทเนียม เนาะไม่ใช่บุนดาเบสนะ
อ๋อ
อ่า แล้วก็มีประกับคันเร่งตัวท็อปของ Active นะฮะ ซึ่งตัวข้องอตรงนี้มันจะให้ตัวได้ ไม่เหมือนของโดมิโนนะฮะ
อืม
ตัวนี้จะให้ตัวได้ แล้วก็ลื่นมากนะครับ ปลอกปลอกมือตรงนี้ก็จะเป็นของ Active ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ off run ก็จะเป็นของโดมิโนเหมือนกัน มีขาของ ดี เอ็ม วี สำหรับตัวแทงตัวนี้นะฮะ ก็มีการ์ดเบรกริเวอร์ของเซต้า ทำไมผมไม่ใช้ของพวก ที ดับเบิลยู หรือตัวที่มันแบบแพงๆเป็นหมื่น เพราะว่า เคยเคยชนเคยชนแรงๆมาแล้ว แล้วรู้สึกว่าตัวนี้แหละแม่งใช้งานได้จริงๆ และแม่งไม่งอไม่หัก คือแม่งแข็งจริง ตัวนี้เลยแบบบอกเลยว่าถ้าใครมองหาการ์ดเบรกราคาไม่แพง ตัวนี้เลยราคาอยู่ที่ไม่เกิน สองพัน อ่ะ ไม่เกิน สองพันตัวนี้ของญี่ปุ่นด้วยงานดีด้วยนะฮะ
อืมครับ
ไล่ต่อมาก็จะเป็น ตัว กันสะบัดนะครับ ของ Hyper Pro อาร์ เอส ซี นะครับ ตัวท็อป แล้วก็จะมีตัววัดโวลต์แบตเตอรี่ที่เป็นตัววัดโวลต์นะฮะ ก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จ เสียงเครื่องบินจะเข้ากล้องเลยเนี่ย
ไม่น่านะ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นชุดบนนะฮะ ชุดบนก็จะหมดประมาณนี้ แล้วก็จะไล่มาตัวนี้ก็จะเป็น ฝาถังน้ำมันของ ที ดับเบิลยู เอ็ม ก็สามารถที่จะเปิดได้เลยไม่ต้องใช้กุญแจนะฮะ หลายคนก็จะถามว่าไม่กลัวใครมาเปิดเหรอ ก็ ก็ก็ก็ไม่ได้กลัวครับ ก็เลยใส่นะ และอีกอย่างถ้าเกิดว่าใช้ของเดิมมันก็ดูไม่เท่นะฮะ แล้วก็จะมีชุด pure Kevlar ที่เป็นตัวกันถัง มีชุด pure Kevlar นะฮะของ ที อาร์ แอล ของพี่ทูเลนไลน์นะครับ ที่อยู่ภูเก็ตนั่นแหละนะครับผม แล้วก็จะเป็น เออข้างหน้าเมื่อกี้ลืมก็จะมีตัวงาน pure carbon นะฮะ เป็นงาน pure carbon เหมือนกัน บางๆเบาๆเลย ใครสนใจก็ที่ฟูริช็อปเลยนะครับ มันจะเป็นพวกนี้ก็จะเป็นอันนี้ไม่ใช่งาน pure แต่เป็นงานหุ้มนะฮะเอาของเดิมไปหุ้ม งานหุ้มในรถก็จะมีอยู่แค่สองอย่างคือตรงนี้กับตรงนี้ที่เป็นงานหุ้ม ที่เหลือก็จะเป็นงาน pure นะฮะ พวกครอบ swing arm ครอบ undertail นะฮะ
อืม
แล้วก็ครอบเบาะข้างหลังนี้ก็จะเป็นงาน pure เหมือนกัน เบาะก็ไปปาดใหม่ที่ด่านวัดหน่อย แห่หน่อยวัดด่านแห่ถูกแล้ว
อืม อืม เดี๋ยว <chuckles>
เออ นะฮะ โช้คหลังก็จะเป็น Öhlins ตรงรุ่นตัวท็อปนะครับ ก็จะมี oil tank ข้างหลังของ ซี เอ็น ซี นะฮะ แล้วก็ปลายท่อตัวนี้จะเป็นของ เอส พัน นะฮะ เอส พัน ดับเบิล อาร์ เป็นของ เอส ซี Project ตัว Limited นะฮะ ก็มีอะไรอีก ก็มีปั๊มล่างดวงล่างนิกเกิลนะฮะ ใส่ให้เข้าเซตกับล้อ ให้ให้เข้าเซตกับข้างหน้านะฮะ ล้อหลังก็เหมือนล้อหน้านะครับ เอ็ม เจ็ด นะครับ แล้วก็ไล่มาฝั่งนี้ก็จะเป็นโซ่ อาร์ เค ตัวท็อปนะครับ โอ เอ็กซ์ Ring เส้นหนึ่งก็ไปลองหาดูนะ แพงชิบหาย กับสเตอร์ A Farm นะครับ A Frame ไม่ใช่ A Farm A Frame นะฮะ แล้วก็น็อตไล่สเตอร์ไป แล้วก็จะมีพักเท้าของกิเลสนะครับผม เป็นแค่เห็นก็เกิดกิเลสนะครับของกิเลส
อืมสวยครับ
นะครับผม สเตอร์หน้าก็ A Frame เหมือนกันครับ ผมจะไม่ใส่ครอบสเตอร์หน้าเพราะว่าผมอยากโชว์ประกอบง่ายๆเลย แล้วก็ยางหน้าหลังก็จะเป็น Super Corsa สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ จะเป็นไดโบ Super Corsa สองร้อยห้าสิบห้า
อืมประมาณนี้ครับ
คันนี้ก็ได้มีการ remap กับพี่ปุ้ย เอพี
อืม
มาแล้ว จูนมาแล้ว มาได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับ แต่ก็คือเราก็วิ่งแค่ร้อยยี่สิบอะครับ ไม่เกินนั้น เกินนั้นก็รู้สึกถอดใจแล้วครับ
อืม
เป็นคนไม่ขี่เร็วครับ
อืมประมาณนี้ครับ
รถหล่อๆขี่เรื่อยๆเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกขี่ช้าให้คนมองดีกว่าลงไปกองให้คนซ้ำนะ
อืมใช่ครับผม
อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เนี่ยครับก็คร่าวๆของแต่งก็นิดๆหน่อยๆไม่เยอะมาก
อืมครับก็ถามพี่พีทนิดนึงกว่าจะมีคันนี้นี่ลำบากขนาดไหนครับเพื่อแบบให้น้องๆเขาเป็นแรงบันดาลใจหน่อยว่าอย่างเงี้ยครับ
โอ้ย คือบางคนเห็นเห็นแบบเฮ้ยใส่ของแต่งขนาดนี้แม่งรวยแน่เลย ไม่ใช่ครับ คือถ้าเกิดว่าเราแบบเราอยากได้อะไรสักอย่างอ่ะ เราก็ต้องเก็บตังค์เพื่อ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 ที่จะได้มาเพื่อในสิ่งที่เราอยากได้แหละมันผมเคยพูดไปอย่างหนึ่งว่าเอ่อคนเราอ่ะ สามารถทำอะไรก็ได้ถ้าเรามีความพยายามเพียงพอครับอย่าง ถ้าเกิดเราอยากได้บางสิ่งบางอย่างมากพอเราจะทำทุกอย่างเลยเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมานะครับกว่าจะมีคันนี้ก็ เล่นตั้งแต่รถเล็กครับตั้งแต่ Fino พี ซี เอ็กซ์ ใครที่ติดตามก็จะรู้ว่า Fino พี ซี เอ็กซ์ ซี อาร์ เอฟ แซด แปดร้อย แล้วก็มา Z พัน นะฮะ นะตั้งแต่
อืม
Fino ก็จนถึงคันนี้ก็สิบกว่าปีครับกว่าจะมีได้ Z พัน ก็นั่นแหละเคยไปดูคลิปก็กว่าจะมี Z พัน นะสิบปีนะฮะ ทุกวันนี้ก็ทำงานอยู่บริษัท
อืม
Red Bull ครับเป็นเซลล์ของบริษัท Red Bull นะอยู่ภาคใต้
อื
ประมาณนั้น
มครับก็ นานเหมือนกันนะครับว่ากว่าจะมีขึ้นมา Z พันคันนี้ไม่ใช่อยู่ๆง่ายๆมาก็มาด้วยความลำบากเนาะ
ใช่ทำงานทำงานเก็บตังค์ซื้อเองกว่าจะได้แต่ละชิ้นก็ถามว่ากว่าจะแต่งเต็มเดี๋ยวกว่าจะแต่งเต็มขนาดเนี้ยก็เนี่ยสามปีครับ
อืมครับ
รถนี้อยู่มาสามปีแล้วก็เนี่ยกว่าจะแต่งเต็มขนาดนี้ก็สามปี แต่บางคนต้นทุนเขาอาจจะมีเยอะหน่อยอาจจะออกมาได้ปีแรกเดือนสองเดือนแรกก็แต่งเต็มแล้วหรือแบบมีครอบครัว support ก็โชคดีไปแต่ผมไม่ได้โชคดีอย่างนั้นไง ผมก็ต้องที่แบบปากกัดตีนถีบหาเองเนาะประมาณนั้น
อืมครับก็แนะนำให้น้องๆหน่อยว่าถ้าคนที่เริ่มอยากจะขี่บิ๊กไบค์เนี่ยพี่พีทมีอะไรจะแนะนำไหมครับผม
จริงๆแล้วต้องต้องถามตัวเองก่อนครับว่าคนที่อยากขี่บิ๊กไบค์อ่ะทำไมถึงอยากขี่บิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์กับมอเตอร์ไซค์ปกติมันก็เหมือนกันก็คือสองล้อแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนรักสองล้ออยู่แล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์ไม่ว่าจะเป็น small bike middle bike คือ คุณขี่ได้หมดแหละถ้าคุณรักสองล้อแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า ถ้าคุณมีใจรักที่จะขี่ไม่ว่ารถอะไรคุณก็ขี่หมดแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันนึงอยากจะขี่บิ๊กไบค์ขึ้นมาอยากจะให้รู้จักพื้นฐานของการไปเรียนขับขี่ปลอดภัย ออกไปไหนมาไหนใส่หมวกรู้จัก การอ่านถนนอ่านใจคนอื่นเคารพคนอื่นบนท้องถนนอย่าคิดว่าเราเป็นบิ๊กไบค์ท่อดังเบิ้ลไปแล้วคนเขาจะหลบเราเสมอไปบางทีเราไปเจอตอ เราอาจจะไปเจอคนที่ขี่รถขับรถเหี้ยๆปาดหน้าเราแล้วเราก็ไปเบิ้ลรอบตัดใส่เขาถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในรถแม่งแบบ เป็นตอขึ้นมาเกิดแม่งควักปืนเรายิงเราขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ พยายามอย่าขี่รถด้วยอารมณ์ขี่รถด้วยสติเหตุผลดีกว่า หยุดคิดสักสิบวิปล่อยให้เหตุการณ์นั้นมันผ่านไปแล้วก็เอาชีวิตกลับบ้านปลอดภัยดีกว่านะครับกลับบ้านอึบเมียดีกว่า
อืม ครับประมาณนี้ครับผมก็คำแนะนำดีมากครับก็ คลิปนี้ น่าจะสั้นๆเนาะก็ไม่น่าจะสั้นหรอกประมาณสิบนาทีกว่าๆครับก็เดี๋ยวพาดูรอบรถอีกนิดนึงครับผม
เห็นเงาเงาอย่างเงี้ยคันนี้ลงเคลือบ เซรามิก coating กับพี่โอ๊ตซูโม่มานะฮะ
นะครับก็เป็นเคลือบเซรามิกนะครับ ชุดสี เงาวิ่งเลย ก็สุดท้ายนี้คงไม่มีอะไรครับ ขอบคุณพี่พีทมากครับผมที่อุตส่าห์แวะมานะครับ ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยครับผม
คลิปนี้ คลิปนี้อาจจะไม่มีแบบรอบตัดนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ตามใจนะเขาเรียกอะไรนะ
น้ำใจคนดูเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ตามใจคนดูไม่ได้แบบอยากให้แบบไปสนับสนุนให้เด็กแบบต้องมาแบบโอ้โหท่อลั่นรอบตัดนะแค่แบบมาดูความสวยงามของรถอย่างเดียวแล้วกันเนาะ
อืม
อืม ดีกว่า
ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ครับผม ร้านงาม ยี่สิบเอ็ด คาร์วอชนะครับ ร้านล้างรถเคลือบแก้วเคลือบสีทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่อง car care ครับ นี่ครับบรรยากาศร้านครับผม ก็ใครสนใจนะครับ เข้าไปคลิกที่ใต้ลิงก์เพจ Facebook ได้เลยครับผมเป็นเพจ Facebook ร้านนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมที่มุมขวาด้านล่างจอนะครับ กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้รู้กันนะครับ แล้วก็คลิปรีวิวรถกดได้ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ที่ล่างล่างใต้คลิปด้วยนะครับผม ก็ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับพี่พีครับ
Sometimes, yeah, sometimes I have to put my life on hold. Sometimes, yeah, sometimes I can't dream because I'm still woke.